ไม่รู้ว่านี่จะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่รอ iPhone SE 2022 อยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสือเสือนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Apple นะครับเจ้า Apple iPhone SE 2022 เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งนะครับคือสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของ Apple เนี่ยนะครับทางไม่มีใครไม่รู้จักนะครับคุณมิงชิโคนะครับตรงนี้เนี่ยข้อมูลตรงนี้ต้องขอบคุณทาง News My Driver นะครับเขามีการระบุมาว่าทางคุณมิงชิโคเนี่ยมีการพูดถึงหรือว่าทำนายถึงเจ้าตัว iPhone SE ตัวเล็กนะครับในปี 2022 นะครับที่กำลังจะเปิดตัวในปีหน้าเนี่ยนะครับซึ่งเขามีการบอกมาก่อนเนี่ยว่าในปีนี้เนี่ยจะไม่มี iPhone SE ทุกรุ่นนะครับความแม่นยำของทางคุณมิงชิโคเองเนี่ยก็ถือว่าแม่นยำในระดับหนึ่งในเรื่องของข่าวสารนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเชื่อได้เต็ม 100% ไหมเนี่ย รอดู Apple เปิดตัวดีกว่าเพราะว่าปกติเนี่ยทาง iPhone SE Plus ที่เขาบอกว่าจะเปิดตัวในปีนี้เนี่ยนะครับจะเปิดตัวจริงๆเนี่ยในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี่เพิ่งเดือนมีนาคมก็ยังเหลือเวลาให้เรารอลุ้นกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่เขาระบุมาเนี่ยนะครับเจ้าตัว iPhone SE 2022 หรือว่า iPhone se 3 เนี่ย หน้าตาเนี่ยหรือว่าในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับสิ่งที่เราใช้อยู่ในปีที่แล้วเนี่ยก็คือเจ้าตัว iPhone SE 2020 เนี่ยหน้าตาก็ยังคงเดิมนะครับหน้าจออยู่ที่ 4.7 นิ้ว เหมือนเดิมซึ่ง ผมคิดว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยมันควรจะต้องมีอะไรที่มันเปลี่ยนหรือว่าแปลกใหม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ปีนี้นะมันคือปีหน้าด้วยซ้ำเทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ยมันควรจะต้องเปลี่ยนแล้วส่วนสิ่งที่จะถูกเปลี่ยนเนี่ยมีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นเอง2อย่างเท่านั้นเองนะครับที่เขาระบุมานะครับก็คือในเรื่องของตัว chipset processor นะครับจะได้ใช้ตัวชิปของ iPhone ตัวใหม่ล่าสุดนะครับและหรือว่าจะได้ใช้เจ้าตัวชิป A Bionic A14 ที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือ 5G นะครับตัว iPhone SE 2022 เนี่ยตัวนั้นเนี่ยมีการรองรับตัว 5G โมเด็ม 5G อย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของ iPhone SE Plus เนี่ยที่ทางคุณมิงชิโคเนี่ยระบุมาว่าอาจจะไม่ได้มาในปีนี้นะครับ ทาง Twitter นะครับที่ชื่อว่าคุณ Apple Lab เนี่ยครับก็มีการโพสต์ข้อความนะครับระบุมาถึงในเรื่องของราคาของเจ้าตัว iPhone SE Plus แล้วก็หน้าตาดีไซน์ต่างๆด้วยนะครับทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าเจ้าตัว iPhone SE Plus เนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆนะครับกับเจ้าตัว iPhone XR หรือว่า iPhone 11 นั่นเองนะครับ คือด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น notch แล้วนะครับ ส่วนที่น่าสนใจเนี่ยสิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือในเรื่องของ Fingerprint Scanner จะไม่ได้อยู่ตรงกลาง จะไม่อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ จะย้ายไปอยู่ด้านข้างแทนนะครับ ส่วนด้านหลังของกล้องเนี่ยยังมีการขัดแย้งกันนะครับ ว่าจะได้ใช้กล้องตัวเดียว 12 ล้านเมกะพิกเซล หรือว่าจะเป็น Dual 12 ล้านเมกะพิกเซล 2 ตัว และแน่นอนตัวนี้เนี่ยนะครับจะใช้ชิปนะครับ A Bionic 14 นะครับตัวท็อปๆเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่รองรับ 5G นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยเจ้าตัว SE Plus หรือว่า iPhone SE ต่างๆเนี่ยมันเป็นรุ่นระดับกลางๆนะครับ แต่ว่าชิปเซ็ตเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย ในเรื่องของสีของเจ้าตัว iPhone SE Plus นะครับที่จะมีมาให้เราเลือกเนี่ยนะครับก็จะมีมาให้เราเลือกด้วยกันเนี่ย3สีด้วยกันนะครับก็คือสีดำสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับผมคิดว่าสีแดงสวยสุดนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยแล้วแต่คนชอบนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือในเรื่องของราคานะครับทาง Apple Lab เนี่ยนะครับก็ระบุมาว่าราคาตัวนี้เนี่ยจะเปิดที่ 499 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 15,000 บาทนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยได้ชิปเซ็ต แบบนี้ A Bionic 14 แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในปีนี้ถ้าเกิดว่าเปิดตัวนะครับในเดือนพฤษภาคม เราจะต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัว iPhone SE 2022 กับเจ้าตัว iPhone SE Plus เนี่ยตัวไหนน่าสนใจมากกว่ากันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืม ใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe